ในที่สุดก็ยอมเปิดเผยเคล็ดลับความปัง ความเฮงให้กับเหล่าแฟนคลับ ที่คอยติดตามผลงานให้ได้รู้กันสักทีนะครับสำหรับสามสาวเน็ตไอดอลตัวแม่ ที่ยืนหนึ่งบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดังเปรี้ยงปร้างกลายเป็นไวรัล ให้แฟนๆได้แชร์กันอย่างมากมาย อย่างแอนนาทีวีพูล หมวยโซฮอต และฟ่านปิงปิงเมืองไทย สิตางศุ์บัวทองจนใครหลายคนสงสัยว่าทำไมทำไมสามสาวถึงได้มีงานกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานรีวิว งานพรีเซนเตอร์ สวนทางกับสภาพของเศรษฐกิจในปัจจุบัน แถมยังดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่แทบทุกงวด จนได้ไปเจอกับทั้งสามสาว ภายในงานเปิดบ้านเดวาคชานัม ร้านสักลายมือชื่อดังของหมอเกต นายแพทย์พิสิทธิ์การูปยาที่ชั้น สาม เจเจ มอ ถึงได้รู้ว่าทั้งสามคนต่างเคยมาสักลายมือ และบูชาของมงคลที่นี่เป็นประจำที่ร้านเดวาคชานัม
คือหลายคนคงไม่ทราบนะฮะว่าความปังของพวกเราเนี่ยนะฮะก็คือมีที่มามาจากการสักลายมือนะฮะนี่โชว์ด้วยว่าสักจริงนะฮะกับที่นี่นะฮะพี่หมอเกตนะฮะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ฉันถูกสามตัวหน้าสองใบ
จริงเลย
นะฮะไม่ต้องถามนะว่าซื้อเท่าไหร่ แค่ถูกก็ปลื้มใจแล้วเพราะว่าเคยมีอยู่หลายครั้งที่ซื้อเยอะแล้วไม่ถูกเลยค่ะจริงๆอ่ะรู้จักพี่หมอเกตมานานแล้วเนาะ
นานแล้วครับผม
แต่ว่าพี่หมอเขาไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการสักลายมือมาสักระยะหนึ่งเป็นปีอะค่ะแล้วตอนหลังพี่หมอเขาก็เปิดจนโด่งดังเขาก็บอกว่าหมอเกตสักลายมือดังมากเราก็เอ๊ะหมอเกตไหนสรุปรู้จักกันนะฮะก็เลยมาหาเริ่มสักตั้งแต่ปีที่แล้วกับแม่สีตาง ก็ปีที่แล้วก็รับงานทั้งปีค่ะนะฮะพูดได้ไหมพี่จี้แม่สีตางก็โยนส้ม
อ๋อ ก็ดูมือแม่สิ
อืม
คือนิ้วไม่สวยไม่เป็นไร แต่มือเนี้ย ยืนยันโดยหมอเกตว่ารับทรัพย์แน่เนาะ ตัวนู้นตัวนี้แล้วเราก็ได้ความรู้เพิ่มด้วยค่ะ งานนี้แล้วงวดที่แล้วก็ เก้าสิบ เนี่ย สดสด
งวดนี้ค่ะแม่
สดสด
งวดนี้งวดนี้
ฉันบอกแล้วว่าตัวสุดท้ายจะไหน
อ่า
เนี่ยเราได้จากกุมารชื่ออะไรนะ
พี่จูก
อุ้ยขนลุกมากที่ที่เขาเรียกตำหนักเรายัง
ไม่ตำหนักฮะอันนี้ร้านปกร้านปกติฮะ
ยังเป็นร้านอยู่ โอ้ยต้องเป็นตำหนักแล้วล่ะคุณ เพราะเรามาสักลายมือเพื่อเพื่อเสริมดวงงานนะ เราขอแต่เรื่องเรื่องงานเรื่องเงิน
ก็คือว่าตอนแรกก็คือว่าผมก็ทำงานอ่าเป็นจริงๆบอกก่อนว่าเป็นหมอจริงๆนายแพทย์วิสิตนะครับนะก็ทำอ่าคลินิกความงามมาก่อนนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางและทีนี้พอเรารู้สึกว่าเราเคยได้สักลายมือ สักหนึ่งที่มาเนี่ยเป็นแต่เป็นพระ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยศาสตร์อะไรเนี้ยศาสตร์อะไรมึงจริงมันมันน่าจะมีอะไรบ้างเพราะว่าเราทำปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกเฮงก็เลยไปเรียนรู้แล้วก็เรียนศึกษาจริงๆแล้วก็มาบอกต่อแบบลูกค้าสรุปสุดท้ายปังกันหลายๆคนแล้วก็เป็นปากต่อปากของร้านเรา
อย่างที่นี่ส่วนมากเวลาคนมาสักเขาจะเสริมในเรื่องอะไรบ้างคะ
ทุกเรื่องแต่ตอนนี้เวลานี้นะก็ต้องเป็นเรื่องเงินเนาะ
ค่ะ
เรื่องเงินเรื่องงานแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องโชคลาภ
ใช่ เรื่องเงินสำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นตัวช่วยง่ายๆก็ก็ก็จะมาเยอะมากเลยครับพี่
ค่ะ
เคยมาสักก่อนหน้านี้แล้วค่ะ คราวนี้มามาเขาเรียกว่ามาอัปเดตดวง มามูมูเป็นสายมูอยู่แล้วค่ะหมวยกับฟิล์มก็เป็นสายมูอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาอัปอัปเดตว่าเอ๊ะร้านอ่าพี่หมอร้านเดวาคชานัมมีอะไรมาเขาเรียกว่า item สายมูมีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็มา เติมเส้นลายมือที่จางไป เพราะก่อนหน้านี้หมวยก็ได้สักไป
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ฟังอยู่ก็คือว่าร้านนะครับร้านเดวากชนามเนี่ยอยู่ที่ห้าง เจ เจ มอลล์ นะครับจตุจักรกรุงเทพก็สามารถนะครับเข้ามาได้เลยหรือที่แฟนเพจนะครับ เดวา ดี อี วี เอ หรือคนที่สนใจนะครับก็คือ ไลน์ แอดมาเลยแอดมาปรึกษาได้ก็คือ at sign ดี อี วี เอ ครับมาปรึกษาได้ว่าอยากจะช่วยอยากหนูอยากได้ปรึกษาเรื่องเงินงานความรักไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือที่เน้นๆของเราก็คือสักลายมือเศรษฐีนะครับผม